นะอายุห้าสิบสี่ปีนะอาชีพอ่าสับไก่นะทำไก่นะคืองี้คนไข้มักจะปวดข้อศอกเนี่ยเวลาถ้าเกิดสับฟันยกหนักนะสับฟันยกหนักเพราะว่าเวลาเราสับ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 แบบนี้ไอ้มันกระแทกมันจะเกิดแรงกระแทกผ่านเส้นเอ็นกล้ามเนื้อตรงเนี้ยแล้วทำให้เอ็นตรงนี้มันอักเสบเนี่ยที่เรียกว่าเป็น tennis elbow ไง tennis elbow คือพวกนักกีฬาเทนนิสไงที่ตีแบ็คแฮนด์เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดกล้ามเนื้อมันเองใช่หรือว่าเวลาทอดไก่ก็เหมือนกันเนี่ยใช้ข้อมือแบบนี้ไงมันก็จะเจ็บเยอะนะเดี๋ยวจะมาดูกันนะคืองี้เวลาตรวจร่างกายนี่นะเนี่ยนิดนึงนะจ๊ะกำกำหมัดนิดนึงนะพี่พี่กำหมัดนิดนึงกระดกข้อมือขึ้นเนี่ยกระดกข้อมือก็จะเจ็บตรงนี้แล้วเนี่ยบางทีถ้าเกิดเกร็งไว้สู้แรงกันนะสู้แรงกันปุ๊บคนไข้จะเจ็บตรงนี้เยอะเนี่ยตรงนี้เลยเหยียดนิ้วเหยียดนิ้วเหยียดนิ้วตรงสู้แรงกันนะจ๊ะเหยียดนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเจ็บอยู่ตรงนี้เลยนะเนี่ยอันนี้ชัดเจนนะเขาเรียกเป็น tennis elbow นะแนวทางเลยนะหนึ่งก็คือถ้าเกิดปวดเราจะฉีดยาลดอักเสบให้ก่อนนะอันที่สองคือทานยาปวดก็ทานไม่ปวดไม่ต้องทานอันที่สามคือการพักอ่ะก็คือมันมันจะมีที่รัดข้อศอกให้ใส่ตรงนี้เพื่อให้ไม่ให้ตรงนี้มันขยับนะนะฉีดยาทานยาพับแล้วอันที่สามคือบางทีมันเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมไงที่ทำ
ในแต่ละวัน
เออถ้าเกิดไปฟันอยู่ไปทำอยู่มันก็ไม่หายเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเกิดจากหนึ่งเนี่ยบางทีมัน overuse ด้วยคือคนไข้บางทีบอกว่าโอ้ทำมาตั้งเป็นสิบปีไม่ไม่ปวดตรงนี้นะเมื่อปวดพออายุมากขึ้นเนี่ยเส้นเอ็นมันก็มีการเสื่อมสภาพเนาะถ้าบางทีเราก็ทำงานหนักแล้วบางทีมันเผลอผิดท่าบางท่าอย่างผมผ่าตัดผมก็เป็นบางทีไปตอกตอกตอกเยอะๆเนี่ยมันก็จะเจ็บเหมือนกันนะอันนี้อันนี้มันก็เกี่ยวกับอายุด้วยนะแต่ไม่ได้อายุเยอะนะ
ค่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
แต่มันก็เป็นสิ่ง